ครัวคุณก้อยสวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณมาทำนมข้นหวานโฮมเมคสไตล์ครัวคุณก้อย อีกหนึ่งวิธีการถนอมอาหารที่ช่วยให้คุณแม่บ้านนั้นไม่ต้องทิ้งนมใกล้หมดอายุนะคะ ขั้นตอนการทำแล้วก็ส่วนผสมของการทำนมข้นหวานนั้นไม่ได้ยุ่งยากอะไรเช่นเคยค่ะ คุณมีแค่นมน้ำตาลแล้วก็เนยแค่นั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะทำนมข้นหวานกันได้แล้ว เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาทำนมข้นหวานพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่นมพร้อมดื่มลงไปในหม้อเลยนะคะ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลอีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ เพื่อนๆสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมหนึ่งถ้วยตวงใส่สองครั้งนะคะ เพราะว่าถ้วยตวงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นถ้วยตวงขนาดครึ่งถ้วยตวงค่ะ เอาละใส่นมกับน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ เราก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ ตั้งไฟนะคะให้เดือดแล้วก็คนแบบนี้ละค่ะ อย่าหยุดมือเพราะว่าเดี๋ยวนมด้านล่างจะไหม้ก้นหม้อนะคะ แล้วก็ระวังด้วยว่านมจะเดือดล้นหม้อค่ะ อย่าใช้ไฟแรงแบบก้อยโดยเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้เลอะเทอะมากๆเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดทีหลังเอานะคะ เพื่อนๆที่มีเวลาก็เคี่ยวไฟปานกลางถึงไฟแรงนะคะ ไปเรื่อยๆให้นมเดือดแบบนี้ละค่ะ เมื่อนมเดือดก็เติมวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเนยอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ขั้นตอนของการใส่วิปปิ้งครีมหรือว่านมข้นจืดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ก็มีวิปปิ้งครีมที่ใกล้หมดอายุค่ะ ก็เลยใส่ลงไป แต่ว่าถ้าใส่ลงไปนั้นก็จะเพิ่มความขาวข้นหวานมันให้กับนมข้นหวานของเรานะคะ นี่แหละค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ การทำนมข้นหวานก็เหมือนกับการทำน้ำเชื่อมในน้ำนมนั่นเองนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ อ่ะ ชิมสักหน่อยละกัน อืม รสชาติเป๊ะเวอร์นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่มีนมใกล้จะหมดอายุนะคะ เอามาลองทำนมข้นหวานกันดูค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าเคี่ยวจนเริ่มได้ที่เป็นยังไงค่ะ ระหว่างที่เรารอดูว่านมของเราได้ที่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการลดน้ำหนักโดยโปรตีนให้กับเพื่อนๆได้ทราบนะคะ ก็คือการรับประทานโปรตีนเป็นอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันค่ะ ส่วนอาหารเย็นนั้นก็กินตามปกตินะคะ พี่จอนทำแบบนี้ค่ะ ควบคู่กับการออกกำลังกาย น้ำหนักลงเกือบ สี่สิบ กิโลนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากที่จะลองลดน้ำหนัก ลองกินโปรตีนกันดูนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายควบคุมอาหารรับรองว่าผอมชัวร์ค่ะ เมาท์มอยหอยสังเรื่องการลดความอ้วนพอหอมปากหอมคอนะคะ นี่แหละค่ะนมของเราเริ่มที่จะข้นได้ที่แบบนี้ ทิ้งไว้ให้เย็นสักพักนะคะ ค่อยมาใส่โหลโหลของเราจะได้ไม่แตกค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดค่ะ แบบนี้เก็บไว้กินได้หลายเดือนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนมข้นหวานโฮมเมคของเรานะคะ ใครที่จะเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นนั้นก็ create กันได้ตามสบายใจเลยนะคะ ส่วนใครสงสัยว่าการลดความอ้วนด้วยการกินคลีน นับแคล และออกกำลังกายที่ผอมชัวร์ทำกันยังไง เข้าไปสอบถามได้ที่เพจครัวคุณก้อยมนุษย์ป้าโลกสวย ยินดีตอบทุกคำถามให้คุณนะคะ วันนี้ครัวคุณก้อยลาไปก่อน ขอให้คุณมีความสุขกับเมนูนมข้นหวาน และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ